โอ้โอห้องเรียนนะปู นางสาวกาญจน์สุดาสำโสะชั้นบริบาลหนึ่งทับหนึ่งศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านห้วยมะพร้าว กับหน่วยการเรียนรู้ที่เก้าทุกๆวันออกกำลังกาย มาพบกับมะปูกันเลย
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูปูคนสวยอีกแล้วนะคะ รู้หรือยังคะว่าสัปดาห์นี้ที่มาเจอคุณครู เป็นสัปดาห์ที่เท่าไหร่คะลูก โอ้ สัปดาห์ที่เก้าค่ะลูก สัปดาห์ที่เก้าหน่วยการจัดประสบการณ์ ทุกๆวันออกกำลังกาย เด็กๆคะเด็กๆรู้ไหมคะ การออกกำลังกายชนิดของการออกกำลังกาย เป็นอย่างไรคะ การเล่นกีฬา การบริหารร่างกาย การเต้นแอโรบิก อ่า นั่นก็คือการออกกำลังกายชนิดหนึ่งนะคะ เด็กๆรู้หรือยังคะ และการเล่นเครื่องเล่นสนาม อ่า การเล่นเครื่องเล่นสนาม ลูกรู้หรือยังคะ ว่า ประโยชน์ของการออกกำลังกายคืออะไร อยากรู้แล้วใช่ไหมคะ อ่า ถ้าอยากรู้แล้ว หนึ่งเล่นเพื่อความเพลิดเพลินเพื่อความสนุกและเพลิดเพลินนะคะลูก อ่า เล่นให้ร่างกายของเราแข็งแรง และให้เจ็บป่วยน้อยลง อ่า เด็กๆรู้หรือยังคะ อ่า ให้เจ็บป่วยน้อยลงนะคะ การที่เราออกกำลังกาย และกินอาหารครบห้าหมู่ กินอาหารที่มีประโยชน์ นุ่มผักผลไม้ ดื่มน้ำสะอาด ลูกรู้หรือยังคะ อ่า การออกกำลังกายนะคะ เราควรปฏิบัติตนในการออกกำลังกายอย่างไร อบอุ่นร่างกาย อบอุ่นร่างกายนะคะ และ พักผ่อนเป็นเวลาให้สม่ำเสมอ อ่า ถ้าเราพัก พักผ่อนน้อย เราก็ออกกำลังกายแบบนี้ลูก มีแรงไหมคะ ไม่มีแรง แต่ถ้าเราพักผ่อนเต็มที่ เราก็ออกกำลังกายแบบกระชุ่มกระชวยลูก อ่า เห็นไหมยังคะ แล้วก็ ประโยชน์ของการพักผ่อนลูกจะทำให้ร่างกายของเราเจริญเติบโต เห็นไหมยังคะ สดชื่น สดชื่น จะให้เรามีสมาธิในการตอบหนึ่งบวกหนึ่งได้เท่าไหร่สองอ่า เห็นไหมเราจะมีสมาธิในการตอบคำถามของคุณครูได้หมดเลย เห็นไหมคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ที่จะมาออกกำลังกายกับคุณครูมะปู พร้อมแล้วใช่ไหมคะตบมือหน่อยค่ะ อ่า เก่งมากเยี่ยมมากเลยลูก อ่า งั้นมามาเริ่มท่าที่หนึ่งกันเลยนะคะ อ้าว ท่าที่หนึ่งสะบัดมือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมาท่าที่สองนะคะลูก หมุนสะเอว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบมา ท่าที่สามทำอะไรคะลูก ห ไหล่ เอาพร้อมๆกันค่ะลูกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ท่าต่อไปลูกทำอะไรคะ วิ่งอยู่กับที่ค่ะลูกเอาพร้อมๆคุณครูเลยค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเด็กๆไหนกันหรือยังคะ โอ้สงสารจังเลยอ่ะคุณครูสงสารลูกๆทุกคนเลยนะคะอ่า งั้น หายใจเข้าลูก หายใจออก แล้วยกมือขึ้น เบาๆนะคะลูกเพื่อผ่อนคลายร่างกายของเราให้สู่กับสภาพเดิมที่อบอุ่นที่แข็งแรงอ่าเด็กๆขา พักหายเหนื่อยกันแล้วนะคะ อ่าเด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะ การออกกำลังกายเป็นยังไงนั้นรบกวนพ่อกับแม่และน้องมาออกกำลังกายทุกๆเช้านะคะลูกเพื่อผ่อนคลายร่างกายของเราให้แข็งแรงอ่าต่อไปสัปดาห์ต่อไปเรามารอลุ้นกันนะคะลูกว่าสัปดาห์ต่อไปเป็น เรื่องอะไรสัปดาห์ที่เท่าไหร่หน่วยอะไร นั้นคุณครูขอลานะคะ